สวัสดีครับกลับมาพบกับปอนอีกแล้วนะครับ กับ Train to WhatTheFood Season 2 นะครับ แล้ววันนี้นะครับที่เห็นแปลกตาแปลกหน้าแต่ไม่แปลกใจ หลายคนอาจจะสงสัยว่าชานนท์ปลดประจำการแล้วหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะครับ วันนี้นะครับเราได้นี่เลยครับ อาจารย์ของปอนเองนะฮะเชฟเจมนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเชฟเจมนะฮะจะมาเป็นคนสาธิตวิธีการทำอาหารนะฮะซึ่งวันนี้ปอนจะรับบทเป็นนนทนนท์โดยการที่ยืนแบบไม่ทำอะไรเลย วันนี้แหละครับมาเราได้เชฟระดับนี้มาแล้ว เราก็ต้องทำเมนูที่ไม่ธรรมดาเนาะต้องบอกกันเลยว่าดีกรีของเขาเป็นถึง 4 คนสุดท้ายของ
คนสุดท้าย
Top Chef Thailand Season 2
Top Chef Thailand Season 2
Top Chef Thailand สุดยอดเรียลิตี้เชฟเจม
ธรรมดาที่ไหนล่ะ เชฟเจมก็เลยจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูที่มีชื่อว่า
วันนี้จะมาทำเบอร์เกอร์ครับ แต่ว่าไม่ใช่เบอร์เกอร์ธรรมดา วันนี้เราจะทำเบอร์เกอร์ที่ตัวเนื้อเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นสเต็กครับ short rib short rib ครับ
โห short rib ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเทปตัวเล็กอย่างนี้ ทางทีมงานจะลงทุนซื้อเนื้อก้อนละ700กว่าบาทมาให้ ปกติจะไม่ใช้เนื้อส่วนนี้นะ ปกติใช้ส่วนทิ้ง
ในส่วนทิ้ง
<laughs>
อันนี้เราจะเอามาย่างธรรมดาก็ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาตุ๋น
อ่ะ
เป็น braised short rib ครับทำเป็นเบอร์เกอร์
โอเค ส่วนเบคอนนะครับ
เบคอนอันนี้เดี๋ยวจะมาทำเป็นเบคอนแจมครับ ผัดกับหอมใหญ่จนเละเข้าด้วยกัน
อ๋อ แล้วก็ทาไปด้วยกันกินเวลากินใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นเราจะเริ่มทำซอสที่เราจะเอาไว้ braise เนื้อก่อน เราตั้งไฟก่อนเนาะ ตั้งไฟให้กระทะร้อนนิดนึง
ตั้งไฟ
อันนี้หม้อน่ารักนิดนึงนะครับ เหมาะกับคนทำมาก
อันนี้หม้อของที่นี่หรือหม้อของพี่
หม้อของที่นี่
อ๋อที่นี่
ดูหน้าอย่างผมที่ซื้อหม้อหน้าตาอย่างนี้เหรอ อันนี้คือน้ำตาลทรายแดงครับ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงนะ ใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา
คือเราอยากได้ความหอมของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาลงทุนมาจากเชียงใหม่หาเราเลยนะ ปกติเขาเป็น Executive Chef อยู่ที่โรงแรม
ชื่ออากิระแมนเนอร์ครับเชียงใหม่
นี่ ไม่ทำพี่ วันนี้ผมยืนสังเกตการ
ผมวานปอนเอากาแฟให้ผมหน่อย อันนี้ไม่ได้เอามาทาน
อ๋อไม่ได้มาทาน
ไม่ได้เอามาทานว่าเราอยากได้ความเป็น smoky นิดนึงเนาะ จะให้มาใช้ liquid smoke ก็ธรรมดาเกิน
ธรรมดาไป
ใช้เอสเปรสโซ่ครับ แต่นี่ปอนแต่งตัวเหมือน
ชิวๆเหมือนซิงแสฮะวันนี้
อยู่บ้านมากเลยนะ
อยู่บ้านพวกพี่ก็เต็มยศเหลือเกิน ไม่เขาบอกว่าจะทำอาหารกับเพื่อนชิวๆไงผมก็เลยแต่งตัว
ถ้าชิลได้ผมถอดเสื้อนะ ถอดเสื้อนะ
ได้
ถอดเสื้อบ็อกเซอร์นะ
เลย <laughs> ซอสนะครับผมจริงๆนะครับสำหรับสปอนเซอร์ซอสมะเขือเทศก็สามารถเข้ากันได้นะครับผม
อันเนี้ยถ้าเราได้ผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาเนาะ มันจะเหมือนกับเราทำซอสบาร์บีคิว สีแทบจะเป็นซอสบาร์บีคิวละ
ใช่แล้วเราก็จะใส่ตัว
โชยุ
โชยุนะครับเสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยละเสร็จแล้ว
เฮ้ย
คิดดู
อย่างง่ายสำหรับวันนี้นะครับ WhatTheFood ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ไม่ได้ทำซอส
แต่ว่ารสชาติอ่ะมันจะไม่มีมิติ เพราะว่าเรามันไม่จบแค่นี้เนาะ เราจะเอาอันเนี้ยไปผสมกับสต๊อกเนื้อแล้วเอาไปตุ๋น
ใช่ ในส่วนต่อมา
เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมา
โอเคพี่ทำเลย
จริงๆเนื้อ short rib เนี่ยมันคือเนื้อซี่โครงเลย
เป็นซี่โครง แต่มันเป็นซี่โครงแบบสั้นใช่ไหมก็เลยเรียก short ribs
มันเป็น ไม่จริงๆจริงๆ
ก็เขาตัดให้มันสั้นนั่นแหละ
ใช่ short rib เนี่ยมันคือซี่โครงซี่ใหญ่ แต่จริงๆมันไม่ short นะ
เฮ้ยผมก็ช็อตนะช่วงนี้
นั่นช็อตเงินคนละช็อตกัน ตัวเนื้อเราเดี๋ยวเราจะเอามาจี
<laughs> เฮ้ย่โห
บนกระทะก่อน
เชฟระดับโรงแรม5ดาวยังพูดจี เซีย เมนูเรานะ
ผมกลัวเดี๋ยวผมพูดเซียนะเดี๋ยวมาอีกอยู่รังสิตหรือเปล่าอย่างนี้
<laughs>
อันนี้เนื้อเราต้องจี่ก่อนเนาะถ้าเกิดเราเอาใส่หม้อไปเลยใช่ไหมมันก็เป็นไม่ใช่ breast อ่ะมันเป็นเนื้อต้ม
แล้ว breast กับตุ๋นต่างกันไหมพี่
กลิ่นก็ไม่หอม จริงๆตุ๋นเนี่ยเป็นภาษาไทย breast เป็นภาษาอังกฤษต่างไหม
แค่นั้นเลยอ๋อโอเค
ดูยังไงว่ากระทะร้อนปอนให้ความรู้นิดนึง
ควันขึ้นไงพี่
ควันขึ้นมันไหม้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่รู้เราต้องทำเป็นไม่รู้เพื่อคอนเทนต์ไม่รู้พี่
เนี่ยอะอย่างเงี้ยเรารู้
อ่า
สัมผัสความร้อนได้ไม่ต้องจุ่มลงไปนะปอนใช่ไม่ต้องจุ่ม
ใช่ ไม่จุ่มอยู่แล้วผมจะจุ่มทำไมล่ะพี่ แล้วปกติเมนูนี้ เชฟเจมคือทำบ่อยไหมฮะ
ผมถนัดเรื่องตุ๋นมาก
หมายถึงต้มตุ๋น
ใช่
<laughs> ที่8 มงกุฎปะเนี่ยเราอะ
หมายถึงตุ๋นเนื้อ
พี่ไม่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
เนี่ยมันคนละอย่าง
อันนี้พูดหยาบได้ไหมครับเนี่ยพูดคำหยาบได้ไหม
เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กันนอกข้างนอกกันสัก5 นาทีนะฮะ <laughs> ตาปูดนี่คือผมร้องไห้นะ
อันนี้เราแค่เอาสีพอเนาะ
<laughs> บางคนเขากลัวกระเด็นอย่างเงี้ยมีวิธีไม่ให้มันกระเด็นไหมพี่กลัวเฮ้ย
คือเวลาเราเซียเราจี่เนื้อเราฝาปิดไม่ได้นะเพราะว่า
มันเราจะไม่เห็นเนาะ
ส่วนหนึ่งคือสิ่งที่มันขึ้นมามันเป็นไอน้ำถ้าปกติเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำกับน้ำมันไม่ถูกกันใช่ป่ะถ้ามันมีน้ำ
ใช่ ซับ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันก็ไม่กระเด็นเนี่ยเราก็ซับก่อน พวกนี้คือเขาเรียกผักที่เป็น
มีปัว
aromatic ใช่ mirepoix เป็นภาษาอะไรภาษาฝรั่งเศสนะนี่อินเตอร์มากเลยนะสุดยอดมากเลย
ใช่ครับผม
ไม่เหมาะกับหน้าตาเลย
<laughs> หน้าตาผมออกจะสวีดิชขนาดนี้
หน้าซัวเถามาก
<laughs> เฮ้ย
หั่นสบายสบาย สบายสบาย สบายไหม
สบายผมฮะสบายหั่นสบายสบาย
อันนี้นะเดี๋ยวเราหั่นแล้วเราเอาใส่ในหม้อแรงดันได้เลยที่เราใส่ผักเนาะส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่ารองเนื้อไม่ให้เนื้อมันติดก้นหม้อเพราะว่าเวลาเราต้มอย่างนี้เนาะเราเช็คดูไม่ได้เราทิ้งไว้เลยเนาะมีอีกหนึ่งพริกเล็กๆก่อนจะใส่สต๊อกใส่ซอสใส่เนื้อก่อนเพราะว่า
ใช่
อะไร
ไม่รู้
เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาน้ำใส่ใช่ไหมผักมันลอยดิแล้วอะไรมันจะอยู่ที่ก้นอ่ะ
อ๋อ
เนื้อมันทับอยู่บนผักอันนี้เรามีเตรียมไว้เรียบร้อย
อ่า
beef stock ตัว base ซอสบาร์บีคิวเนี่ย1ส่วนสต๊อก2ส่วนสต๊อกอะไรก็ได้ใช้ได้หมดแหละ
อ่า ผมสอนเข้ามากับมือ สอนกินเหล้าอะ <laughs> แต่คือจริงๆถ้าสมมติเราไม่ใส่ตัวซอสลงไปเนี่ยพี่เราเก็บซอสไปทางเดียวได้ไหมก็ได้
สอนกินเหล้า ก็ได้แต่รสชาติมันก็ไม่เข้าเนื้อแล้วตัวซอสรสชาติก็ไม่มีมิติ
ไม่เข้า พี่อย่าให้ความรู้เยอะได้ป่ะเดี๋ยวผมโดนเปลี่ยนตัว <laughs> แล้วอันนี้ก็เป็นที่คนใช่ไหม
ฮะ เนี่ยเป็นที่คนเนี่ยนิสัยอย่างเงี้ยเป็นที่คนไม่เป็นทุกคน
<laughs> โอเคครับผมจริงๆอย่างเงี้ยถ้าสูตรอย่างเงี้ยพี่ผมใส่แบบ red wine ไปด้วยได้ป่ะ
ใส่ได้แต่ว่าผมไม่อยากใส่ red wine เพราะมันแพง
รายการเขารวยมาก
รายการเขารวยมากเหรอน่าทำสัก 7-8 โลเนาะแล้วเอากลับไปกลับบ้านไปกิน
<laughs>
อันเนี้ยเราตั้งใจให้มันเป็นบาร์บีคิวถ้าอยากจะใส่แอลกอฮอล์ผมแนะนำเข้ากันมากๆใส่ bourbon
เบอร์เบิร์นนี่เป็นคือเป็นคัมภีร์
วิสกี้ นั่นไบเบิล
อ๋อโอเค
อันนี้สำหรับ bacon jam เราจะหั่นหอม
นี่เขียงเกือบแตก กระทะที่เราจะใช้ทำไอ้เบคอนแจมเนี่ยเราสามารถใช้กระทะเดิมได้เลยไหม
เนี่ยผมว่าจะใช้กระทะเดิมจะได้ไม่ต้องใส่น้ำมัน
แล้วเบคอนนี่เดี๋ยวเราต้อง
เดี๋ยวเราจะใส่ตามไป ก็ให้มันสุกประมาณนึงก่อนนะเนาะอันนี้เราเปิดไฟแรงได้เลยแหละเปิดไฟแรงได้เลย
โอ้โหแค่นี้ไม่เห็นแสบเลย
แสบไหม ผมไม่มีปัญหาอะไรนะกับหอมหั่นก็มีปัญหาผัดก็มีปัญหา
แล้วมีปัญหากับอะไรบ้างพี่
มีปัญหากับมึงเนี่ย
<laughs> ใหญ่ไปป่ะพี่
เอาออกครึ่งนึง
เฮ้ยทำตัวไม่ถูกเลยครับวันนี้
ไม่คือถ้าสมมติเราหั่นเล็กไปแล้วเขาอยากได้ใหญ่เงี้ยมันแก้ไม่ได้ไงทุกคนคือเราก็เลยหั่นให้มัน ใหญ่หน่อยเผื่อเขาอยากได้อีกแบบหนึ่ง
ก่อนหั่นถามง่ายกว่า
โอเคครับผม เคยอันเนี้ยเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าระเบิดใส่บ้านพี่รามอ่ะสมัยก่อนมันยังไม่มีตัวล็อกขนาดนี้ไงไอตัวหม้อแรงดัน
แล้วไงต่อ
แค่นั้นเลย อันนี้ความรู้นะเนี่ยพี่
นี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำนะ
แล้วพี่ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวจะบอกนะว่าพี่ทุกวันนี้คือบริหารโรงแรมเป็นเจ้าของโรงแรมเอง
เราทำหลายอย่างไงเดี๋ยวนี้จะมายืนผัดหอมผัดอะไรอย่างนี้มันก็
เราก็มีลูกมือพี่รับคนเพิ่มปะ
รับนะแต่ว่าใช่
แต่ไม่รับมึงอะ
รู้ตัวนะ
รู้ตัวต้องชิงด่าตัวเองก่อนเจ็บน้อยสุด
นี่ดูมันเบคอนมันออกมาเนาะ
เยอะมาก เราก็จะใส่ balsamic vinegar นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวๆหอมๆ
เปรี้ยวๆหอมๆใช้น้ำส้มสายชูก็ได้
แต่ถ้าไม่มีอ่ะก็ไม่ใส่ แต่รสชาติน้ำส้มสายชูมันก็จะแรงกว่าเพราะว่าด้วยความที่น้ำส้มสายชูของบ้านเราเป็นน้ำส้มสายชูกลั่นเนาะ
ใช่ แล้วก็เราก็ใส่น้ำตาล อันนี้เสร็จแล้วกัดอันนี้เข้าไปมันก็มีรสชาติแบบที่มันผัดมาแล้วเนาะไม่ใช่มะเขือเทศ
ก็คือจริงๆอันนี้มันก็คือช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วยนะ
สด
ตอนแรกเขาถามไงว่าเฮ้ย ปอนแบบรู้จักเชฟคนไหนบ้างโอ้ผมตอนแรกพี่นี่เป็น choice สองคนแรกของผมที่จะเอามาคือกอร์ดอนแรมซี่แต่เขาติดงาน
ๆอ้าว กอร์ดอนแรมซี่
ผมก็เลยเชฟเจมส์แล้วกัน น้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือพริกไทยแค่นั้นเลย นี่
อันนี้สลัดจริงๆใส่เป็นใบก็ได้เนาะแต่ว่าเราจะหั่นสไลด์
ปรุงอีกเหรอปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ปรุงก็ได้ครับแต่อย่างที่บอกว่าเราอยากให้ทุกอย่างใน
มันมีรสชาติ
ของเรามันมีรสชาติ
แล้วตอนนี้นะก็ถึงเวลาที่สมควรแล้วนะผมขออนุญาตใช้อันนี้เปิดนะ เหมือนอยู่คอนเสิร์ต นี่โคตรน่ากินอ่ะ โอ้โหนิ่มยันกระดูกนะกระดูกยังเปื่อย
อันนี้เราแบ่งซอสบางส่วนออกมาเคี่ยวละเพื่อจะให้มันเป็นซอส
หิวแหละไม่ใช่หรอก
อร่อยอ่ะ เฮ้ยรสชาตินี่คือชอบเลยอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปทำบ้างนะ
ผมไอ้นี่ขึ้นมาเอง adapt ขึ้นมาเองสูตรแบบนี้จริงๆมีลึกล้ำกว่านี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามา
ก็เดี๋ยวสูตรลึกล้ำอ่ะก็อาจจะมี EP ต่อไป เฮ้ยชานนท์เขา
ทำกับชานนท์ก็ได้
ทำกับชานนท์พี่ต้องซื้อมาสัก8 โลอ่ะ
8 โลผมชิมไปแล้ว6 โล
แต่มันอาจจะไม่ค่อยกล้าเพราะมันไม่ค่อยสนิทกับพี่เจมแล้วพี่เจมบอกว่านี่กูสนิทกับมึงเหรอ <laughs> ถามปอเนี้ย <laughs> จริงๆเมนูนี้ถ้าใครมีหม้อแรงดันก็สามารถทำได้เร็วแล้วก็กินได้ภายในเวลาแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงก็กินได้
ถ้าไม่มีหม้อแรงดันเนี่ยจริงๆ
ก็ตุ๋นต้มธรรมดา
ใส่ในหม้อตั้งไว้3 ชั่วโมงก็เหมือนกับเราทำเนื้อตุ๋นปกติพอฟองมันเริ่มเป็นบับเบิ้ลอย่างเงี้ยแปลว่ามันใกล้ได้ละน่าจะได้
ใกล้ได้ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาจี่ตัวขนมปังใช่ไหม
ใช่ทาเนยก่อนทาให้ทั่วๆสองด้านเลย จริงๆก็ไม่ถึงขั้นจี่เนาะก็แค่ให้มันขนมปังมันพออุ่น พอร้อน เดี๋ยวเราแบ่งบางส่วนเนาะเก็บไว้สำหรับทาเบอร์เกอร์แล้วก็ส่วนนี้เราเทใส่กระทะใบดีใบเดิมของเราอุ่นเนื้อ
ใส่ซอสนี้เสร็จแล้วใช่ปะเราใส่มัสตาร์ดด้วยใช่ปะ
ก็ถ้าชอบมัสตาร์ด แต่ว่าอันเนี้ยเราเดี๋ยวลองกินดูนะรสชาติมันเข้มข้นมากเราใส่
เบคอนแจม
เบคอนแจม
มันก็จะหนาหน่อยใช่ไหมพี่อย่างเงี้ย
มันก็จะ
โอ้โห โคตรจ้าบอะปิดเลย
ปิดเลย
แล้วคือคอนเทนต์วันนี้คือต้องกินคำเดียวให้หมด
แต่ว่าก่อนกินต้องเอามีดออกนะครับเดี๋ยวบาดปากนะ
นี่ดูความ juicy juicy นี่ความนุ่มนะ โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็ทำตัวเมนูนี้ของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้เกียรติพี่เจมชิมก่อนแล้วกัน ไหนๆเขาก็มาช่วยแล้ววันนี้ อ๋อเป็นคนทำ <laughs> ภูมิใจ <laughs> ไม่หมายถึงว่าเลือกมาถูกคนวันนี้ผมมีหน้าที่คือแบกหม้อมาอย่างเดียวแล้วก็พูด
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เฮ้ยเต็มที่เลยพี่ ให้ผมกี่คะแนน โอ้ยพูดแล้วน้ำลายสอพี่ใส่แมสได้ละเร็ว
ก็
รออยู่คือตอนนี้อยากให้เห็นแมสของตากล้องนะเปียกหมดแล้วเนี่ย
ลอง
น้ำลายสอ
ได้เลย
ใช้ได้เลยอร่อยโคตร อร่อยมากอร่อยมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองชิมเป็นอีกหนึ่งเมนูที่รู้สึกภูมิใจ <laughs> ที่สุดในการที่ได้มาเอาหม้อมาให้เขาทำเนาะ ก็วันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับเชฟเจมนะฮะหรือว่าพี่เจมนะฮะอ่ะฝากผลงานหน่อยครับ
ครับ ถ้าเกิดว่า มีใครนะครับอยากจะติดตามไปชิมฝีมือตอนนี้ผมประจำอยู่ที่เชียงใหม่ครับผมโรงแรมอากิระแมเนอร์เชียงใหม่นะครับเป็น Executive Chef ห้องอาหารชื่ออิตาลิกครับผมแล้วก็ ทางปอนมีอะไรอยากฝากถึงชานนท์ไหม
อยากฝากว่าชานนท์มึงต้องพัฒนาตัวเองแล้วให้มายืนได้จุดนี้อยู่ข้างๆพี่ไม่งั้นคนที่มาแทนมึงจะคือพี่เจม
มีดไม่เลอะเลย
<laughs>
ดูเอามันเอามาทำไมให้เจ๊ถามมันหน่อยมันเอามาทำไม
เอามาโชว์เอามาโชว์
เคยใช้ ก็ อยากถามว่าเคยใช้บ้างไหม
ยังไม่เคย
อย่าเอามีดผมมาเทียบเลยว่ามีดที่มันใช้แล้วกับมีดที่มันไม่เคยใช้มัน
เจ็บปวดว่ะเจ็บปวดโอเคครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับ WhatTheFood นะฮะทั้งตัวใหญ่แล้วก็ What the Food Train to What the Food นะครับตัวเล็กนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะติดตามเชฟเจมส์ติดตามปอนติดตาม What the Food นะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ